1 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับกกต.ก็กำหนดให้จะมีการเลือกตั้งทั้งนายกอบจ.แล้วก็สอบจ.ทั่วทั้งประเทศพร้อมกันนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่กกต.เปิดรับสมัครในส่วนของผู้สมัครหลังจากนี้ก็จะมีขั้นตอนในการตรวจสอบคุณสมบัติ
ค่ะ
แล้วก็มีการประกาศรับรองกันออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลังจากประกาศรับรองในเรื่องของผู้สมัครแล้วเนี่ยการหาเสียงน่าจะคึกคักแน่นอน
อืม
ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาที่จะมีบางจังหวัดนะครับที่เขาเลือกตั้งกันไปก่อนแล้วเพราะว่าในส่วนของนายกอบจ.เขาชิงลาออกก่อนที่จะหมดวาระไป เรื่องนี้ครับศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติแล้วก็เป็นประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาวิเคราะห์ถึงผลการเลือกตั้งที่ผ่านมากับทาง เนชั่นทีวีได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับ โดยศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เนี่ยบอกว่า วิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้บ้านใหญ่จะชนะเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นบางจังหวัดหรือว่าจังหวัดเล็กๆที่อำเภอเมืองใหญ่หรือว่าจังหวัดที่บังเอิญรายได้ดีหน่อยไม่ต้องการเงินซื้อเสียงมากนักฉะนั้นโอกาสจะมีอยู่ที่จังหวัดเหล่านั้นบ้าง แม้มีโอกาสแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าแต่จังหวัดที่เป็นลักษณะชนบทในประเทศไทย อาจารย์ฟันธงนะว่าบ้านใหญ่จะชนะ เพราะว่ามีทุนมีบารมีเก่าที่สั่งสมทั้งอำนาจในระบบแล้วก็นอกระบบอะครับ
เชื่อว่าบ้านใหญ่จะชนะ และบ้านใหญ่อยู่ที่ตัดสินใจ
ไม่มี
จะแบ่งกัน
การเซอร์ไพรส์อะไรใน
ไม่มีเซอร์ไพรส์
จังหวัดอื่นๆต่างๆเนี่ย
บ้านใหญ่ชนะเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นจังหวัดบางจังหวัดถ้าสามารถเป็นจังหวัดเล็กๆที่อำเภอเมืองมันใหญ่ หรือจังหวัดที่บังเอิญคนที่รายได้ดีหน่อย และไม่ต้องการเงินซื้อเสียงมาก ฉะนั้นโอกาสจะมีอยู่ในจังหวัดเหล่านั้นบ้าง มีโอกาสแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมแต่มีโอกาส แต่จังหวัดอื่นๆที่เป็นแบบท้องไร่ท้องนาชนบทจริงๆแบบประเทศไทยนี่นะบ้านใหญ่ชนะ และบ้านใหญ่ชนะเพราะว่ามีทุนและมีบารมีเก่า
คือการที่อาจารย์เกรียงศักดิ์เชื่อมั่นแบบนั้นเนี่ยนะครับแจกแจงเรื่องของสภาพบ้านใหญ่ให้เราฟังด้วยว่าจะยึดโยงกับพรรคการเมืองขนาดใหญ่ คำถามก็คือพรรคที่สามารถคุมบ้านใหญ่ได้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่พรรคประชาชนนะพรรคที่ว่าก็คือพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเป็นหลักโดยจะแบ่งให้กับพรรคอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่ได้ไปบ้างเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังมีฐานพื้นที่ในภาคใต้แต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนชื่อในที่สุดในการเลือกตั้งปี 70ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นี่อ่อนลงมากอาจารย์มอง บ้านใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ของประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้นายกอบจ.บ้างแต่น้อยครับถ้าได้ก็จะได้บางจังหวัดก็จะยังสนับสนุนที่เป็นจังหวัดที่เขาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งระดับชาติแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะอยู่ฝั่งไหนเช่นเดียวกันกับพรรคชาติไทยพัฒนาอาจารย์ก็มองว่าก็จะได้บ้างในบางจังหวัด แต่ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ก้อนใหญ่ จะไปอยู่ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอยู่ที่ว่าใครจะแย่งกันใครจะได้มากกว่ากันดึงบ้านใหญ่มาอยู่ในบารมีของตัวเองได้เยอะกว่าพรรคนั้นก็จะมีคะแนนเสียงมากกว่านะครับ อาจารย์เกรียงศักดิ์บอกว่าศึกครั้งที่1จะเป็นการแย่งกันระหว่างบ้านใหญ่อบจ.ก่อน ระหว่างฝั่งสีน้ำเงินกับสีแดงใครจะเยอะ แล้วก็จะไปผสมพันธุ์กันได้หรือเปล่า แล้วก็ค่อยไปต่อกันที่สนามจริง ลึกลงไป ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างส้มกับแดงหรือว่าน้ำเงินหรือจะเป็นส้มกับน้ำเงิน น้ำเงินนำแดงไปสู้กับส้มหรือว่าแดงนำน้ำเงินไปสู้กับส้มในสนามใหญ่ คิดว่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้ส่วนพรรคอื่นๆอาจารย์มองว่าโอ้ยเป็นตัวประกอบครับ
แต่ผมเคยพูดที่รายการ Nation TV เมื่อหลายเดือนแล้ว ว่าเป็นศึกสี่เส้าไม่ใช่สามเส้าเหมือนที่เขาพูดกันไม่ใช่สามก๊ก ผมได้บอกไปแล้วแต่ว่าแล้วก็ผมได้ทำโพลด้วยผมบอกว่าขณะผมไม่บอกชื่อพรรคบอกยังไม่รู้เป็นพรรคอะไรก็ได้ที่ประชาชนรอคอย ผู้นำยังไม่บอกชื่อเรื่องไม่มีตัว ให้เลือกระหว่าง สามก๊กบวกหนึ่งก๊กใหม่ คะแนนจะเป็นไงปรากฏว่าคะแนนไม่น้อยเลยมาก๊กที่สี่ที่ยังไม่รู้เลยเป็นใครพรรคอะไรแสดงว่าอะไรการต่อสู้รอบหน้าอาจจะไม่ใช่สามก๊กที่เห็นเท่านั้น จะมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป อาจจะเป็นสี่ก๊กถ้าน้ำเงินไม่โดนยุบพรรคนะ น้ำเงินไม่โดนยุบพรรคเพื่อไทยไม่โดนยุบพรรค พรรคประชาชนยังอยู่ในชื่ออะไรก็ตามพวกนี้สามก๊ก ก๊กที่สี่คือพรรคใหม่ ที่รอการรวม สิ่งต่างๆที่กำลังจะสูญสลายจะเป็นใครก็ตามที่สูญสลายก็จะเป็นก๊กที่สี่ที่จะมีพยายามพังงาดขึ้นเป็นพรรคที่ ใหญ่พอประมาณที่มาเป็นก๊กที่สี่
ซึ่งอาจารย์ก็มองว่ากระแสบ้านใหญ่ณขณะนี้ก็ยังแรงกว่านะครับแล้วมันก็จะไปยึดโยงกับการเลือกตั้งอบจ.ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าวันที่1 กุมภาพันธ์ด้วยแล้วก็ยังวิเคราะห์ข้ามช็อตไปจนถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยปี 70 นะครับ
เดี๋ยวรอจับตากันดูนะคะ การเมืองร้อนตั้งแต่ต้นปีเลยสำหรับปีหน้า